สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มานิ่งเครืออัน เมล่อน ไปมาปลูกอีกรุ่นที่สองเนาะพี่น้องรุ่นที่สองสำหรับรุ่นนึงก็ได้เก็บได้ผ่านไปแล้วตอนนี้ก็กำลังเริ่มเท้าเครือเท้าใหญ่แล้ว มาเบิ่งมาส้มน้ำกันพี่น้องอาศัยกันจนจากแหละเนาะก็หาก็ <laughs> หาก็สิมาตั้งกล้อง ตอนนี้ก็ <coughs> อยากมีแมลงอ่ะนะ ตัวแดงๆนะมาตัดหากก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องบัดมันขึ้นสำได้ถนนแล้วมันก็ถือว่า กัดบ่ได้มันก็งามขึ้นไปเลย ครั้งแรกหรือว่าเริ่มต้นมันก็สิเป็น ใบอัน กองปองแกงแป้งแบบนี้เนาะเพราะว่ามันกำลังขึ้นใหม่มันอ่อนแล้วมันกินได้บ่ได้เฮา เอาพุ่นเอาปุ๋ยมาใส่แล้วมันสิใบใหญ่ใบหนาขึ้นมันก็บ่สามารถกินได้เฮ็ดให้บัก แตงเมล่อนเฮาก็งามเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องยังสองแถว สองแถวก็คือสี่สิบ สี่สิบหลุมสี่สิบถุง ก็กำลังเริ่มสิได้เอามาปลูกแล้วตัวนี้เอา กำลังขึ้นเท้าใหญ่กำลังเป็นดอกพี่น้อง เพื่อเฮ็ดให้มันไล่เลี่ยกัน ข้าวใหญ่ข้าวเครื่องข้าวใหญ่ ปลูกช่วงเดือนหาก็บ่อยากปานใดพี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อน หมากก็บ่ใหญ่บ่ลูกเครือบัดนี้มาเบิ่งช่วงเดือน หกเดือนเจ็ดนี่มันก็สิไคแน่เนาะอากาศมันเย็นแน่หรือว่าในอากาศก็ธรรมดา แตกแตกบาน แตกคักขนาด แหกคอ การบ่อยากดีแล้วพ่อ <coughs> ก็แห้งกระดอก อะไรก็ไม่รู้ ใจหายเนี่ยเอ้ย งานไร่งานสวน ประมาณนี้เลยพี่น้อง ปลูกไปเรื่อยๆเก็บกินไปเรื่อยๆ ปลูกที่พานที่มงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง <coughs> เวลาเฮาตัดแล้วก็เก็บกระปุก ฮอดยามนี้ยามนี้เฮาก็ซาวลงมา นี่ มีร่อน เลมอนมีร่อนนี่มีร่อนบอก เลมอนกับมีร่อนเนี่ยเขาได้ลงตลอด นี่นะมีร่อน เขียนเป็นคำสอน สอน ตัวนี้ยังบ่ทันได้นี่ปานใด เกาะไว้ให้มันเครือขึ้นเอง ปลูกมื้อเดียวกันนะนี่ ปลูกมื้อเดียวกันแต่ว่า เกิดบ่ทันกันวะ เพราะอะไรไม่รู้ยังสิถาเบิ่งสาเหตุเพิ่นว่า มันเป็นญ้อนหยังเพิ่นจั่งใหญ่บ่ทันกัน เมื่อยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ พี่น้องป้องปาย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเออโกกอันนี้ข่อยก็พอดีเลยเสือข่อย ตัวนั้นบ่พออีกโกกนึงยังสิไปหามาใส่ ตัวนี้ยังบ่ทันได้มีแขนมีขา ฟ้าไว้อันนี้มันขึ้นเองมัน ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆกำลังใจที่เขามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้กับวันนาลี ชาแนล พี่น้อง นี่ก็คือเป็นการอัน นิ่งเพียกให้แตง ให้มีร่อน ถือว่านิ่งไปแล้วแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเฮาก็อายังไว้แบบนี้บัดนี้มันก็สิท้าวขึ้นเองมันดอก ประมาณมื้อสองมื้อเนาะมื้อสองมื้อมันก็สิจับสิเพื่อขึ้น อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเพิ่นขอแต่เฮานิ่งลงไว้แบบนี้พี่น้อง ทีนี้ก็คือเป็นวิธีการ ยังเครือนิ่งเครือใบมันกำลังพืชขึ้นนั่น บางคลิปเพิ่นก็บอกว่าให้ตัดออกตัดแต่งออกมันสิหมากใหญ่หมากงามเนาะ บัดข่อยมาสังเกตเบิ่งว่าข่อยเอาออกไปแล้วโอ้คือบ่อยากคักปานใดมันข่อยปาไว้เลยพี่น้องเอ้ยหมากมันก็งามคือเก่า ขอแต่เฮาดูแลได้ดีแล้วก็รักษาให้มัน เพียงพอกับเป็นถาดบำรุงเลี้ยงเนาะก็ ให้งามให้สวยคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็น อีกกำลังแรงใจหนึ่งเด้ออีกคลิปหนึ่งที่ว่าวันนาลีได้มาส่งกำลังแรงใจให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็วิธีการเฮ็ดการทำเนาะอันนี้ก็ฮะก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนกับมันสิบวันนี่แหละปลูกลงอยู่นี่นะเฮาก็เลยได้เอามาใส่ ใส่เพียกใส่อันนี้เพิ่น อันนี้ก็เป็นวิธีการวันนาลีก็บ่ทันได้เก่งได้ชำนาญเนาะพี่น้องเพราะว่าก็เรียนไปเรื่อยๆหาก็มาปลูกได้ปีสองปีก็ประมาณสามครั้งสี่ครั้งนี่แหละ ก็ได้กินแดก็ค่อยสมบูรณ์ขึ้นเนาะวางรอบผ่านไปบางกี้ก็หมากใหญ่หมากงามอยู่เด้ แซ่บ กินก็แซ่บกรอบๆเจ้านายเพิ่นก็ว่าเยี่ยมเลยเก่งมาก <laughs> แต่ก็มาในรอบอีกรอบนี้ก็ท่าเบิ่งท่าชมนำกันสิเป็นแนวใดก็ดีเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้เสมอไปดอกเนาะลางบาทก็งามลางบาทก็ขี้ร้ายยามมันเป็นแนวใดมันก็อิงตามธรรมชาติแล้วก็ดินฟ้าอากาศคือกันเนาะพี่น้อง ช่วงที่ว่ามันสิงามเติบโตดูแลได้ง่ายก็สิเป็นประมาณต้น ต้นหนาวแล้วก็ท้ายฤดูฝนพี่น้อง อยู่ในช่วงพฤศจิกไปเนาะ เราปลูกกันได้ก็คือว่าสิได้รับหมากรับผล <coughs> วิธีการในการ ปลูกพืชทุกๆชนิดเนาะพี่น้องช่วงนี้มันก็สิมีอุปสรรคหลายอันหลายแนวหนึ่งดินฟ้าอากาศฝนตกหรือว่าแมลงแมงไหม้มันก็อยากหลายหั้นเด้พี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สิขอได้อำลาลงแล้วในคลิปนี้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับวันนาลี ชาแนล บ๊ายบาย